ผมก็จะมาแคสเกมเนาะ ก็หลายวันอยู่เหมือนกันที่แบบว่ากว่าจะสอบเสร็จสาดมาก ซึ่งก็หลายวันพอควรเนาะเอา อย่างแรกฮะหาทรัพยากรแดกครับ หาทรัพยากรแดก คือหาแดกฮะ ไม่รู้จะทำไปเพื่อใครฮะ เอาล่ะ หา เอ่อหาฟักทองฮะ ไม่ใช่ฟักยูนะฮะ ฟักทอง ซึ่งถามว่าอาหารในเกมนี้หายากไหม นั่น ไอชิบหายครับ เอาไม่เป็นไร ถามว่า ทรัพยากรอาหารใน เอ่อ แมป ในเกมนี้หายากไหม ก็ตรงๆฮะ ว่าแม่งโคตรหายากฮะ เพราะว่าแต่ละที่เมื่อเราฆ่าสัตว์ไปแล้วแม่ง แม่งมันไม่มีอาหารให้เราแดก โอ้ยแหกแหกแหกไอตัวละครของเรานี่มันก็เหนื่อย ไวมากฮะ โอ้ยฟักทองมันแค่ไม่กี่ลูกเองแค่สามลูกกูก็พอใจแล้ว เราต้องการแบบทรัพยากรมาก ควายนี่ก็สีดำทมิฬ ถ้าหากเราหาอาหารไม่เจอนะฮะ คุณมีอาหารในใต้ทะเล โอ้ยเหนื่อยง่ายกันไปไหม ไม่ต้องทำให้สมจริงแบบนี้ก็ได้ ผมอยากบอกนะในเกม survivalcraft เนี่ยเขาทำแบบให้สมจริงเกิน ไอเชี่ย อาจจะเอออืมไม่มีอะไรใช่ไหมอ่าเอาต่อไปครับ ไอเหี้ยเหมือนจะหิวน้ำฮะ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีให้คนหิวน้ำบ่อย แวช ต้องแข่งกับเวลานะฮะ ว่าเดี๋ยวจะค่ำเดี๋ยวมีตัวเหี้ยมาสะกิดสะกิดหลังเราฮะ แล้วก็รอฮะ มือของเรามันช่างหนักแน่น ต่อยทีเดียวมันยังไม่พัง แต่ว่าเกมนี้มันก็ไม่ค่อยสมจริงนะ มันก็เหมือนแค่เกมไมครับทั่วไป ไม่ทำไม พอเราต่อยต้นไม้แล้วต้นไม้สึกไม่โค่น
ฉันคนเดียวแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะขึ้นเรือส่งตัวได้หรือเปล่านะ
เราไม่ต้องการไม้มาก แค่ต้องการอาหารเยอะ อาหารแม่งก็หายากไอ้สัตว์ ก็ต้องพูดคำหยาบเอาไว้นะ ไม่ต้องเยอะ ให้พูดไปเฉยๆ เอาละ แค่ตัดสองต้นพอ ที่เหลือเอาไว้ทำ ที่เหลือก็ไม่ได้ไว้ทำอะไรหรอก แค่ต้องหาทรัพยากรให้ได้เยอะๆ ก็ถามว่าทำไมแมปมันไม่มีเพลงนะ ก็ไม่ต้องเอาแบบม่านแมนไป อาจจะแบบฟังธรรมชาติ โอ้ พูดอย่างนี้อย่างกะจะมาบ่นน่ะ ช่วยไม่ได้นี่ว่า ไม่ต้องหาทรัพยากรอาหารมาให้ตัวเราแดก โอเค มีพวกฟักทองแถวนี้ไหม ขอแค่ฟักทอง ไม่เอาฟักยู ไบโอมแบบนี้มันหาฟักทองยากนะ ไม่มีอีกอะ ดูรอบๆก็ ไอ้เหี้ยตัวเรามันก็เหนื่อยง่ายมาก ตัวเราเริ่มเหนื่อยขึ้นเหนื่อยขึ้นขึ้น แม่งมันก็ทำมาสมจริงเกิน ไอ้เหี้ยกูจำได้เลยเพราะฝนตกแบบนี้มัน ใกล้ค่ำแล้ว มันใกล้ค่ำแล้ว คือแบบวันนี้เราต้องอยู่ในหลุมอะ ช่วยไม่ได้ แถมอยู่ไกลบ้านซะด้วย แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีต้นไม้อีก เจริญพร ไปสร้างบ้านที่มันมีอยู่ใกล้ๆต้นไม้ด้วยนะฮะ อืม โอ้ย ทรมาน ทรมานมาก เรียบร้อยแถวๆนี้แหละ เจอเออ รีบเร็วว้าย อย่ามันทำเป็นเขาจะตีแตกฮะ อืม ต้องตักเตือนกับตัวเองเอาไว้ กูไม่ใช่คนสติแตก เอาเชอะ ต้องรีบทำนะฮะ ถ้าหากเราไม่รีบทำก็เท่ากับว่าคุณได้เวลาเดสมอลเล่ โอ้โห ตกไปเจอถ่านชนิดหนึ่ง ทั่วไปกูก็ลืม อันนี้กลับมาแปดอัน จับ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 ได้แล้ว เอาขึ้นมาปึ๊บ วางปึ๊บ ค้างปึ๊บ ได้มาหนึ่งอัน อันนี้วางไว้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้วางไว้ปึ๊บ ได้แล้วหนึ่งอัน อ่า ขึ้นมาด้วย มึงต้องลงไปกับกู ลากไปแดกในน้ำ ลากไปแดกในน้ำ โอ้ถ่าน ถือว่าโชคดีมากมายที่เจอถ่าน ก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่ แถวๆนี้ เพราะนี่ก็คือเตียงของผม ความกว้างใหญ่ไพศาล โอเครีบพูด ผมจะไม่ใช้ความเร่งอะไรทั้งนั้น ต้องทำตามแบบธรรมชาติ ดอกเตอร์ไอน์สไตน์เคยสอนไว้ ถามว่าการเอาชีวิตรอดใน survivalcraft มันเหมือนกับ Minecraft มากไหม ผมพูดตรงๆเลยนะ มันคือคำที่ใครๆเขาก็พูดได้ เราอย่าไปเคร่งเครียดกับมันมาก ยกเว้นตอนกลางคืน ยังยังยัง อย่าเพิ่งเสียว ตอนกลางคืนเมื่อไหร่ผมจะรีบปรับให้มันสว่างนี่แหละ ไม่ต้องสร้างบ้านตามผมก็ได้นะ เวรแล้วกู เวรนะ ไอเวร ปิดไว้สองลูก นี่ไงสิ่งที่ผมแบบไม่อยากจะใช้มากที่สุด พอเห็นลางๆเนาะ ถามว่าผมมีที่ทำทอแล้วทำไมถึงไม่สร้างกันเหรอ พูดตามตรงนะ เอาไว้ที่หลัง เราต้องสร้างบ้านให้เสร็จ อ่า เรียบร้อย อืม โอเค เมื่อกี้เผลอไปทำโบรามาบางอย่าง นี่ เราก็จะได้เตียงนอน แล้วเราก็นอนได้เลย นอน โอ้ย อย่ามาทำเสียง โอ้ย หิวข้าวครับ โอ้ย หิวข้าว หิวข้าว แดกไปก่อนมึง เฮียแดงไม่ได้ด้วย สัตว์ มึงมีไว้เพื่ออะไร หิวกูก็หิว ผมอยากรู้มาก นี่มึงตอนเช้าแล้วเหรอ ตอนเช้ายังจะเจอฆาตกรมาแถวนี้ โอ้ยเฮียหิวข้าว หาตัวเฮียอะไรแดกก่อน โอ้ยเฮียแม่ง มาได้ยังไง ปิดก่อนเลยครับ ปิด ปิดก่อนมึง ไอ้เหี้ยเกือบไปแล้ว แต่กูก็หิวอยู่ดีไอ้สัสโอ้ ทรมานมากเลย
โจมตีโจรสลัดสิบหานี้เป็นฝีมือของแกงั้นเหรอ ใช่แล้ว หัวของฉันน่ะ คิดว่าจะยอมแล้ว
ไอ้เหี้ยขอบคุณมาก ขอนอนแบบสันติธรรมดาหน่อยได้ไหม เลิกกัดกันดิ โอ้โห ไอ้สัตว์ แม่งยังไม่เลิกกัดกันอีก แล้วกูก็แทบจะน็อกอยู่แล้ว ขอให้กูนอนอย่างสบายหน่อย
แบบนี้ อยากฟัง
มึงยังตอนกลางคืนอีกเหรอ
องค์กองทัพเรือที่ไม่ต้องกังวลกับสถานการณ์ปัจจุบันของ
มึงจะตอนกลางคืนอีก
สลัดอินดีบัวทิ้งไปให้หมด ยังอุตส่าห์พยายามจะพาไอ้คนชั่วไปยังอิมเพลดาว
โอ้ย มึงจะกัดกันไม่เลิก
นางของอาจารย์เซปโต
กูจะตายแล้วนะ
ต้องถูกบดขยี้
เยสสัตว์ ออกไปได้แล้วกู มึงก็มาปั่นป่วนกันแถวนี้เอก โอ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูมาก สวรรค์โปรดเออ อาหารจากสวรรค์ไข่ไก่ แดกเลย อบอืมอร่อยอืมไอชิบหายมันก็อร่อยสัตว์ ให้พวกมันกัดกันเองอะไปกัดกันมัน ส่วนพวกเราก็จะมาขุดกันต่อนะฮะอืม โอเคพอสร้างได้แล้วนี่หว่า I am เรียบร้อย นี่ วางไว้ ไข่ กินไม่ได้ ไอ้สัตว์ ไก่แดกไม่ได้ ป๊าดเถอะ ว่ายังดีวะ ยังดีเป็นอาหารให้กู พอแดกได้ ไอ้เหี้ยกินอันนี้ไม่ได้อีกไอ้สัตว์บายกูไม่เกี่ยวเว้ย กูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว กลัวตัวผู้หายอะ ซึ่งเป็นโอกาสดีดี อืมเอากันใหญ่แล้วอืมอืม ช่างกล้านะมึงมึงมึง แกน่ะเหรอ ที่ก็กัดกูหืม หืมเตะแม่ง ไอ้พวกโง่เอ้ย อาหารกูใครอย่าแตะ พวกมึงถ้าพวกมึงใจไม่แน่มาแดกอาหารกูกูกูจะแดกมึงนี่แหละ <sighs> ไม่ต้องใส่ไปมาก เซ็กใส่ไม่ได้อีกสัตว์
โจรสลัดเอ่ย กองทัพเรือเอ่ย
ไอ้เหี้ยมันใส่ไม่ได้ ได้เรายังได้มาหนึ่งชิ้น
บนนั่นบนนี่น่ารำคาญ
เรียบร้อยอาหารสดใหม่
อาหารสวรรค์ของจานนี้
ใช่อาหารสวรรค์
ช่างมัน ช่างหัวสนุก
มีแต่ตัวเมียเหรอจ๊ะ ตัวผู้หายไปไหนเอ่ย ตัวผู้มึงหายไปไหนเอ่ย อืม ตัวผู้หายไปไหนจ๊ะ แสดงว่ามันไม่รักมึงแล้วแม่ ช่างน่าเสียใจ โอ้โอ้โอ้จะเศร้าใจไป ตัวผู้ทิ้งมึงไปแล้ว จริงอยู่ที่ตัวผู้คงไม่รักมึงแล้ว แต่ยังห่วงนะ ผู้ซีเวเวลคนแรกอย่างข้า
การต่อสู้สองฝ่าย กับกองทัพเรือและหน่วยกองทัพเรือปริศนาเริ่มขึ้นแล้ว
จะไม่ปล่อยให้มึงได้จากไปอย่างทรมาน
การต่อสู้ดุเดือดที่ไม่มีใครยอมใครแถมยังเจอกับความน่ากลัวของน่านน้ำเมืองอูจิเบอร์การช่วยเหลือแพนสคลายที่คิดกันว่าสิ้นหวังแล้ว แต่ในตอนนั้นเองกลุ่มหมวกฟาง
ขอขึ้นไปจัดการกับสิงโตก่อน สิงโตไม่ได้มาใกล้บ้านเราก็ปล่อยมันไป Let it go Let it go ปล่อยมันไป
นิทานตามคำพ่อ
ให้มันไป
เรื่อง นิทานใต้ใบบัว ณ บึงบัวใหญ่มีลูกเป็ดตัวหนึ่งกับลูกกบตัวหนึ่งเป็นเพื่อนรักกัน
เรียบร้อย
ลูกกบชอบดำน้ำมาก
อาหารจากสวรรค์
แต่ลูกเป็ดไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ ว่ายน้ำก็ไม่เก่ง ดำน้ำก็ไม่เป็น ยังไงก็ไม่สนุก ลูกเป็ดเสียใจมาก มันรีบว่ายน้ำอย่างรวดเร็ว เพื่อไปหาที่หลบซ่อนตัว
จ๊ะเอ๋ทำไมมาซ่อนตัวอยู่สักไกลเลยล่ะ รู้ไหมว่าฉันเที่ยวตามหาซะด้วยขา ทั้งขาซ้ายขาขวา ขาหน้า และขาหลังเลยล่ะ
วันต่อมา
หาของมาแดกแถวนี้กัน
ที่สองฝูงโปรยปรายบรรดากบเขียดก็ต้องมารวมกัน
พวกลาแม่งก็ไม่ดอกเนื้อให้
ร้องเพลงประสานเสียง เจ้าลูกเป็ดหายใจไม่ไหวที่จะ
หาได้เพียงแค่พวกหมูป่าและพวกควายพวกปลา ส่วนตัวที่เหลือแม่งดอกให้แต่หนัง กูต้องการเนื้อพวกนี้ก็ได้ แต่กูต้องการฟักทอง
ไก่ ที่ก่อนก็
ฟักทองนะไม่ใช่ฟักยูอ่า
ลูกเป็ด
ตายต่อไป
ไปซะก่อน
What the heck man
เจ้าเป็ดร้องไห้เสียใจมากมายจนรู้สึกหิวน้ำแต่ไม่มีน้ำมากเลยที่จะกินน้ำ ลูกเป็ดเจ้าเป็ดขึ้นมาจาก
วายพวกนี้แม่งโหดว่ะ แม่งมันโหด แม่งโหดว่ะ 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 แม่งโหด เออ now
ตัวเองแบบนี้น่ะไม่ไหวนะ
ฟักทองมาก
ได้ยินดังนั้นก็หยุดคิด
คือชีวิตหนึ่งกูห้ามตาย
ถ้าจิตใจ
เมื่อตายทีไรกูต้องงอก
รู้สึกของตัวเองได้ ไม่ต้อง
โอ้ไข่จากสวรรค์ กูได้แดกเยอะ
เข้าสู่ฤดูฝนสัตว์
กูแดกไข่จนหน้ากูจะเหมือนไข่แล้วเนี่ย
เต้นระบำกันอย่างมีความสุข
เอาของกูขึ้นมา
ร้องเพลงประสานเสียงของกบเขียด
Let it go
เพลงกับเขาด้วย
Let it go
หัวหน้าวง
ไอ้สัส ขึ้นโอ้กว่ากูจะขึ้นได้ ควายตัวนี้ใช่ไหมที่กล้าฆ่ากู กล้าฆ่ากูเหรอมึงกล้าฆ่ากู หนีกูทำไมฮะมึงหนีกูทำไม ตอนแรกมึงยังกล้าสู้กับกูอยู่เลยมึงหนีกูทำไม กล้าทีตัวเมียได้เนี่ยเป็นควายที่แบบ โง่ชิบหาย
ชีวิตที่ไร้บนเรืออันกว้างใหญ่อย่างมีความสุข
ไม่ใช่สิอาหมวก รองเท้าเรียบร้อย
ใจนี้
กูได้อาวุธของกูคืนมาแล้ว
ต้องฝึกฝน
แล้วตอนนี้ควายตัวนี้มึงต้องตาย
ชีวิตที่
หนีทำไมหนีทำไมหนีทำไมมึงจะหนีทำไมอะหนีทำไม
อดุลยเดช พระราชทานแก่คุณครูและนักเรียน
กล้ามากเลยนะตอนแรกนี่มึงทำแบบ
โรงเรียน ณ พระตำหนักจิตรลดารโสฐาน
มึงเก่งไง
วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
ถ้ามันเก่งอืม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด
กล้าคิดจะแย่งกู มึงต้องเสียใจภายหลัง ใครกล้าแย่งเนื้อกูนะ หวังว่าไอ้หมาตัวนั้นมันจะโง่พอ หมอหมอ หมอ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  หมออะไรหมออะไรมึงหมออะไรเออเออ เออหมอหมอเอาหมอ หมอเหรอหมอเหรอหมอมึงเหรอฮะใครหมอใครหมอหือ ใครหมอใครหมอ ใครหมอใครหมอมึงอะใครหมออะ ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเร็วจัดไว้สัตว์เอ้ย มึงคิดจะลงน้ำเหรอ ลงไปเลยมึงลงไปเลยคีปอดเอ้ย ครับนี่วัวครับวัวจะโชว์ครับโอ้โห โอ้โหครับใจกล้ามากวัว ไม่ใช่วัวนี่ควาย จะข้ามมาครับเราไปชมมันใกล้ๆ ชาตินี้มึงมึงก็จะคิดมันกันโดนอะ มึงได้อาหารมาสี่เองแตก ไข่ไก่มันช่างเป็นนะอาหารที่ ไม่ใช่ไข่ไก่หรอก วัวเอ้ยวัว เราต้องพักก่อน นี่กว่าที่จะฆ่ามันได้ใช้แรงเยอะ สัตว์ใกล้มืดแล้วขอล่ามึงโอ้ หมดปัญญาสัตว์เอ้ย ต้องรีบกลับบ้านฮะไม่งั้น เดท เดทสมอเร เพราะไอ้พวกสัตว์เนี่ยมันจะดุตอนกลางคืนไม่ใช่ ไม่ได้การที่อะไรแค่ survival สำหรับ เออตัวละครกูแบบ เออเออเออไม่เอาแล้วแม่งโคตรเหนื่อย ตัวละครเราแบบ จะเหนื่อยไม่เหนื่อยอะ อันนี้ใส่ไปเลยอ่ะ นิ้วอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้ ที่ขุดไอ้ซัด ขุด อ๋อนี่ไงที่ขุด นึกว่าจะเสียมึงไปแล้ว ไม่ต้องพูดหรอกเสียไปแล้วล่ะ เสียไปแล้ว มันเสียมึงไปแล้วล่ะ ขอโทษนะเดรี่ กูรอดชีวิตมาได้หนึ่งวันกับอีกสองวันกับอีกหนึ่งคืน ถึงแม่งจะกินชั่วโมงชีวิตไปมาก ก็อย่าถอย เพราะเรายังมีวิธีเดินต่อไป และทุกคืนเลยล่ะไดรี่กูได้ยินหมาแถวนี้แม่งกัดกันแบบไม่เลิกเลยล่ะ มันกัดกันแบบมันแบบถ้ามึงไม่ตายกูจะให้มึงตายอะไรประมาณนี้แต่รี่
ราชาโจรสลัดโกโรเจอร์
พอเราได้ประมาณนี้เราก็จะได้เนื้อมาเสียน่องแล้วล่ะแดรี่ ถามว่า ขอเดชะแดรี่ นอนดีกว่า อ่านอนอย่างเสลาไอเสเสเอเสรีเออ เออ มันยังไม่เลิกกัดกันอีกเหรอ โอ โอเคครับผม ก็เป็นว่าถ้าใครชอบนะฮะสำหรับการรอดชีวิตครั้งนี้ก็เอาเป็น subscribe subscribe อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็ กด ติดตามกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเล่น Survival ครับต่อไปนะครับผม บาย